วิใครอะหล่อจัง ชื่ออะไรอะ
ออฟค่ะ
หิวข้าวอะกินอะไรดีอะแล้วแต่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปดูหนังกันต่อนะ ตามใจ ดูเรื่องอะไรดีอะอะไรก็ได้ รู้ว่าอะไรนะเปล่าเมิงกูลืมมันได้แล้วเวะกูบอกเฟซบุ๊กมันด้วยกูจะไม่คิดถึงมากูลืมมันได้แล้วจริงๆ
จริงป้ากูไม่เชื่องั้นวันนี้ไปกินเหล้ากัน
กูคิดถึงเขากูรักเขาอะ กูอยากให้เขาอยู่กับตรงนี้
เบื่อผัวว่า
ทำไมวะ
มันไม่ทำอะไรกินแล้วแม่งก็ไม่เคยเก็บ
อ๋อ
กลับมากูจะด่าให้
ใช่ต้องด่าแรงแรงมามึงด่าเลย
เดี๋ยวมึงเจอกู
มึงอย่าไปยอม
ไหม
อีดอก
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
ย่าเนี่ยมีผู้ชายอะมาแอบกดไลค์หนูแบบแอบส่องดูดีมีสติกเกอร์ด้วยย่าว่าเขาคิดอะไรกับหนูป้า
คิด
หรอ
มึงอ่ะ คิดไปเองละอีดอก
แรงมากอะ
หยุดมโนจ้ะ
อีเพอะไรมึงมีผัวใหม่แล้วจ้าเออได้กันยัง
อีสัตว์มึงถามสร้างสรรค์กว่านี้ได้ปะ
เอวต้องดีแน่เลยอะ
อีเมกจะไม่คุยกับมึงแล้วนะถ้ามึงยังไม่เปลี่ยนเรื่องอ่ะ
แล้วเขานิสัยดีปะล่ะ
โอเคมา
ป้อนหน่อยชี อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะโอ้ยเพื่อนโทรมาฮัลโหลว่าไงอีเหี้ย เออแดกข้าวอยู่อร่อยเฮี้ยเฮี้ยมือเออเออแค่นี้นะเดี๋ยวกูแดกข้าวต่อก่อนเองค่ะนี่นะคะ หูน่าดูอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปดูกันนะเฮ้ แห่ตัวเองไปดูหนังกัน
อ๋อเพิ่งไปดูกับเพื่อนมา
โอ้ไม่ได้มาแต่นินิวหรอ เราไม่ได้มาแกเราเกลียดกระเทยมากเลย เอาหรอนี่เกลียดเหมือนกันเกลียดมาก
ทำอะไรกันล่ะ
เอาอีดอกปลอมมาก